ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะมีเจ๊พรแล้วก็คุณป้าเนาะสองท่านแล้วก็น้องทอนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวนะคะ ช่วยพระอาจารย์อยู่ที่วัด
วัดถ้ำไฮค่ะ
ถ้ำไฮ เอ่อสกลนครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อำเภอ
อำเภอ ภูพาน
ภูพานนะคะ มานะคะ แล้วก็มีน้องทอนด้วยนะคะ ท่านผู้ชม
ตอกบ่มีจ้าตอกบ่มีเลยตักเอา
ลืมเลย เพิ่นไปเอาน้ำคอยเขาบ่ให้
ก็จะมีเจ๊พรด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นวันที่
สิบห้าค่ะสิบห้าสิบห้าพฤศจิกายนนะคะ
สิบห้านะคะ ค่ะอันนี้ก็คือพระอาจารย์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคุณป้าพัวนะคะกำลังลงเกี่ยวข้าวอยู่นะคะ
ป้าพัวค่ะ
คุณป้าก็มีรองเท้าบูทนะโอเคเลยนะคะคุณป้าค่ะ
เขาลุยแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ
ถือเกี้ยวถือเกี้ยวรอสักก้อนค่ะ
อืม
ตำน้อยๆหนึ่ง
ก็กำลังจะบอกท่านผู้ชมวันนี้เรามาเกี่ยวข้าวทำบุญกันนะคะ วันนี้ต้องต้องว่างแล้วก็จะมีคุณยายลีด้วยนะคะ
อืม
เจพร เจวา channel แล้วก็น้องจันทรด้วยนะคะ
น้อง ทอน
ทั้งหมดก็จะมีกันอยู่ห้าคนนะคะ
ห้าคนค่ะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเราไปดูเออ
ตอนนี้ท่านพระอาจารย์ก็นั่งให้กำลังใจเราอยู่
ข้าวนะคะ เราไปดูข้าวพระอาจารย์กันก่อนนะคะ ท่านผู้ชม
สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า
เดี๋ยวจะไลฟ์สดต่างหาก ค่ะมีแต่คนสวยๆด้วยค่ะ คุณน้องดูเจ๊พร เจ๊พรยังไม่เกี่ยว <laughs> เจ๊พรยังไม่ได้เกี่ยวเลยเจ๊พรลงไปเร็วๆสิ
ตอนนี้รองเท้ายังไม่มีค่ะ
เขาถามว่าเจ๊พรขอหวยหน่อยตัวไหนงวดนี้นั่น
สองเก้าค่ะ
สองเก้าเหรอคะมั่นใจนะคะงวดที่แล้วถูกเท่าไหร่
ค่ะ ห้าใบ
ห้าใบนะคะงวดที่แล้วนะคะ
เก้าห้า
วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวนะคะทำบุญช่วยพระอาจารย์นะคะ
เมื่อเอาตำบ่บัด
ไม่เอาต่ำเท่าไหร่อาจารย์บอก คุณน้องคนนี้ก็ยังไม่เคยเกี่ยวข้าวเท่าไหร่นะคะ พระอาจารย์บอกว่าอย่าเกี่ยวต่ำมากนักเลย คุณลูก เออ เอาแต่เนื้อเนื้อก่อน เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเจวานะ แต่เราจะเกี่ยวให้ดูนะคะท่านผู้ชม
คุณวาลีนะคะ คุณวาลีเจวา channel นะคะกำลังเกี่ยวเจวาจะไม่เคยเกี่ยวข้าวนะคะ วันนี้เพื่อพระอาจารย์โดยตรงนะคะ คุณเจวาก็ทำได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ก็หักคือกันแล้วเนาะ
กลัวจะรายงาน
หอมแก้มไอ้แน่
ยังไงเหยียบหมาหนูอ้าวเป็นเรื่องอีกกู อย่าให้มันมาอีกนะอย่างนั้นอย่างนี้ สงสารมันอยู่ได้มันก็
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก็อีสานเรานะคะก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชมเราก็ไปเกี่ยวอยู่ที่วัดของพระอาจารย์นะคะอยู่สกลนครอย่างที่ว่านะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะเพราะว่าข้าวเหลือง เต็มทุ่งนาเลยนะคะท่านผู้ชมก็คงจะเกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชมคะเจว่าก็จะถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะท่านผู้ชมคะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็ไป ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ของที่นา ของให้นาเด้อค่ะพี่น้อง เรามาเกี่ยวข้าวนะคะ ทั้งหมดก็ ห้าคนนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมต่อไปเราก็จะลงฝั่งนี้กันนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขนะคะที่ท่านผู้ชมขอมาว่าเจ๊พรได้ตัวไหนก็เจ๊พรก็บอกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ใช่ไหมเจ๊พร
ใช่ สองเก้าค่ะสองเก้าห้าแปด
เอ่อ งวดที่แล้วถูกอะไรนะบอกให้ท่านผู้ชม
เก้าห้าเก้าห้า
เก้าห้านะคะถูกลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็อ่าก็คงจะเป็น
สามแปดสามเจ็ด
เออนะคะอันนี้คือ
ยี่สิบบาท
คือคนมีดวงนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เจ๊พรก็จะชอบทำบุญนะคะกับพระอาจารย์นะคะวันนี้ก็อย่างที่พูดนะคะก็คือได้มาเกี่ยวข้าวนะคะ
ก็ให้เราไหลมาถึงเรา
ที่วัดถ้ำไฮนะคะท่านผู้อ่านี่ก็คือพระอาจารย์นะคะ
นั่นเลย
ค่ะพระอาจารย์ก็กำลังบอกว่าทำข้าวเอง อะไรเองนะคะ พอสิ้นปีมาก็จะมีญาติโยมมาเกี่ยวช่วยนะคะ ส่วนเจ๊พรนะคะท่านผู้ชมก็จะมาประจำนะคะปีที่แล้วก็คงจะเป็นดำนาเนาะ แล้วก็มาอย่าลืมนะคะตัวไหนก็
สองเก้าห้าแปด
อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมอันนี้ ตามหาคนมีดวงนะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามชมนะคะเกี่ยวข้าวค่ะช่องเจวา channel นะคะช่วงนี้เจวาก็ไม่ได้ค่อยไปหานะคะคือทำธุรกิจ กับคุณเจ๊หน่อยๆก็เลยยุ่งยากซะหน่อยนะคะไม่ได้ไปทำคลิปเลยเนาะเจ๊พร
ช่วงนี้ขายลอตเตอรี่ค่ะ
ขายลอตเตอรี่แล้วก็ทำบุญด้วยนะคะ อ่าแล้วก็จะมี ลูกหลานก็เรียนออนไลน์นะคะท่านผู้ชมอ่า
ช่วงไหนที่เกียรมาเลย
ที่ ไม่ไม่เอาลงไปอย่างนี้เหมือนเดิมเลยเออ
เนาะ ไปทางนี้
เราลงเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ย เกี่ยวอยู่ไหนล่ะน้องทอน เกี่ยวเกี่ยวพี่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ๊พรนะคะเกี่ยวข้าวกัน โอ้โห แดดก็ร้อนมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะข้าวของพระอาจารย์ก็จะมีหลายไร่อยู่นะคะท่านผู้ชม
สามทั้งหมดสามไร่
สามไร่นะคะท่านผู้ชม โอ้โหดู พระอาจารย์ก็ทำเองนะคะ อือหือ อ้าวนี่อะไรเหรอพูดเจ๊พร เนี่ย สีเขียวน่ะ
ต้นมะขาม
ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้น้ำไมหรืออะไรอะอบตหรืออะไร
โมเมน เป็นบ้านเขา
อืม ค่ะ ค่ะเจ๊วาก็ได้มาด้วยนะคะ เกี่ยวข้าวกันนะคะ อือหือ แดดก็ร้อนมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงก็ชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชม เหลืองเต็มท้องนาเลยนะคะคะมาดู <laughs> เรามาดูมาตามคนดวงเฮงนะคะเจ๊พรที่ถูกไปเมื่อกี้นี้นะคะคนมีดวงนะคะห้าใบนะคะลอตเตอรี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมคะเจ๊วาก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่มาทำบุญแล้วก็เกี่ยวข้าวนะคะแล้วก็มีคนดวงเฮงด้วยนะคะก็คือคุณเจ๊พรนะคะท่านผู้ชมคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มีดวงเฮงๆทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ อ่าค่ะคิดถึงทุกคนนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนพักเที่ยงนะคะท่านผู้ชม พวกเรานะคะสี่ห้าคนก็จะลงเกี่ยวข้าวนะคะเป็นช่วงที่ตอนบ่ายๆนะคะท่านผู้ชมเมื่อเช้านี้ที่ทำไปนะคะ
มามามาเกี่ยวข้าว
ก็จะได้เป็นสอง สองให้นะคะพี่น้อง
โอ้
ค่ะตอนนี้ก็กำลังลงนะคะ
มาคุมคนงานเด้อ
มาควบคุมคนงานมาให้กำลัง
ค่ะ
คนงานเจ้าอัน
ใจ
นี่นะคะ
บ่เฮ็ดเด้อ
เกี่ยวข้าวนะคะท่านผู้ชม เกี่ยวข้าวนะคะ เริ่มแล้วนะคะตอนบ่ายนะคะท่านผู้ชม คุณยายแล้วก็เจ๊พรนะคะช่วงไหนคะตอนบ่ายนะคะ เริ่มแล้วค่ะทำงานค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม
พูดอะไรด้วย บ้านใครบ้านมัน ทำตัวเอง ไม่มีใครทำให้
ลงช่วงนี้เด้อมึง
มามันกับบริเวณบ่มี
อืม
อืม บ่ในเสีย
ค่ะท่านผู้ชมคะดูบรรยากาศเกี่ยวข้าวทำบุญนะคะ ติดตามรับชมเลยค่ะ
เอาแม่มันกับมึงกิน โอ้ย สิบโมงมันก็ย่างไปกิน ย่างไปกินแล้วมันก็นอนอยู่เป อันชิ้นขอซีเนี่ยมึงอย่าให้กู ได้นะ บ้าแม่นี่
ค่ะเจ๊วาก็ได้มาด้วยนะคะ เกี่ยวข้าวกันนะคะ อือหือ แดดก็ร้อนมากเลยนะคะ ไม่ YouTube เราต้องอันนั้นนะต้องขวางอย่างเงี้ยให้ไม่ใช่นะ
เราเอาเราเป็นโทรศัพท์เนาะ
อ่า
ไม่ได้หรอก
โอเคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวโชคลาภนะคะ เจ๊พรก็ให้มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ เจวาก็คิดถึงทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามเจวาอยู่นะคะ นานๆทีถ้าเจวามีเวลาก็จะมาลงช่องนะคะ ค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ